เคยมีลูกค้าครั้งหนึ่งบอกว่า
อืม
แม่คุณน้าออกอีเวนต์ตอนเที่ยงตรง
อืม
ให้สิบล้านแล้วฉันบอกว่าอ้าวฉันไม่ได้กินข้าวเที่ยงสิให้เราจะเลือกอะไร ฉันเป็นคนต้องกินข้าวฉันเป็นคนกินข้าวเช้ากลางวันแล้วก็เย็น
I will get my drink on tonight. I'ma get it. If you're not in the mood right now, honey, don't kill my my vibe. Take it, take it. Take it, take it.
หวัดดีค่ะทุกคน ช่วงนี้ตูนรู้สึกว่าตูนอ้วนขึ้นมากใช่ปะเดี๋ยวตูนจะต้องทำ challenge กับตัวเองให้มันแบบจากเป้าหมายที่เราได้เล่าให้ฟังว่าเราจะลดความอ้วนเนี่ย ตูนต้องลดให้ได้ คลิปนี้ตูนจะพาทุกคนมาดูว่าวิธีการกินของตูนเนี่ยเจ็ดวันทานอะไรบ้าง ถ้าเราตั้งใจจะลดน้ำหนัก เราต้องชั่งน้ำหนักก่อนใช่ไหมพี่ที
ใช
ชั่ง่น้ำหนักก่อนว่า วันนี้คือวันจันทร์และเราจะมาชั่งอีกทีคือจันทร์หน้า เพราะฉะนั้นมาดูน้ำหนักตูนตอนนี้ว่าหนักเท่าไหร่
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นตื่นเต้นกลัวหนักเจ็ดสิบอีดอกไม่ใช่อะไร
เฮ้ย เฮ้ย
เท่าเดิมหกสิบเก้าน้ำหนักตูนนะหกสิบเก้าคงที่มานานมากแล้วแต่ตูนนะรู้สึกมีปัญหาเรื่องหน้าท้องแบบบวมมากแล้วก็ไม่สามารถลดได้เลยมันจะอยู่หกสิบเก้า หกสิบแปดประมาณนี้ถ้าน้ำหนักตูนเหลือหกสิบห้า หกสิบสี่อะไรเงี้ยตูนจะพอใจมากงั้นเริ่มเลยกับ Alie Eat on Table ฮ่าฮ่า กับข้าวมื้อแรกของอาทิตย์นี้นะคะของการลดความอ้วน ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะกระดูกหมูแบบใต้ๆหน่อยและแกงขี้เหล็กตูนชอบกินมากตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายหนึ่งตูนก็จะกินข้าวมื้อแรกประมาณเวลานี้ถ้าสมมติวันที่ไม่ทำอะไรนะแต่ถ้าวันที่ทำงานแต่เช้าอะไรเงี้ยอาจจะต้องแบบอะไรสักนิดหน่อยช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบลดความอ้วนอย่างจริงจังสุดๆมากๆเลยทุกคนแกงขี้เหล็กที่ดีที่เลิศนะต้องมีปลานะแต่ร้านนี้เฉยๆอ่ะมันใบมันยังเป็นใบอยู่เลยอ่ะจริงๆมันต้องแบบเละๆอ่ะ มื้อเย็นนะคะ หมูกระทะกับชาวแก๊งกับร้านอะไรคะ
แนวตั้งหมูกระทะจ้า
คือมื้อเย็นเนี่ยเรากินหมูอย่างเดียวได้เพราะว่าเราไม่เน้นแป้งไม่เน้นอะไรหมูกระทะไม่อ้วนหรอพี่หม่อนเนาะ
ไม่อ้วน
เออเออ
อ้วน
เออชอบกินหมูกระทะหมูกระทะอ้วนปะ
ไม่อ้วน
คือคนที่ลดน้ำหนักอยู่กินหมูกระทะได้
กินดีเลยแหละ
อืม
หมูกระทะที่ตัวดีเลยอะ
แต่เราสอนหน่อย
คือกินอ่ะเวลากินต้องกินแบบมีสติผักไม่ต้องกิน เน้นมัน
burn
ถ้ามันมันเข้าไปแล้วเราตัวเราเป็นไฟมันจะ burn มันจะทำให้เราผ่านดีที่มันก็ใช้สูตรฉัน
เออ ผอมเลยบางคนเห็นผล
ใช่
บางคนไม่เห็นผล หลักของตูนการกินง่ายๆเลยก็คือจะเน้นลด carb ลงเยอะมากแล้วก็ลดน้ำตาลลงเยอะมากน้ำจิ้มเนี่ยก็จะจิ้มน้อยๆจะกินแบบเป็นเน้นหมูเน้นอะไรช่วงนี้ตูนยังไม่เริ่มออกกำลังกายตูนเน้นไปทางแบบลดข้าวขาวให้ได้ก่อนลดของหวานให้ได้ก่อนถ้าเราทำได้เราค่อยไป step ต่อไปทุกอย่างการลดน้ำหนักของตูนอะไม่เร่งรีบ
อืม
ค่อยๆใช้มันไป สรุปคือเขามีเมนูของหวานด้วยเราก็อดใจไม่ไหวทุกคน มันน่ารักน่าอีทขนาดเนี้ยการ์ตูนบอกเขาว่าเอาหวานน้อยที่สุดนี่คือแบบ สำหรับหนึ่งคนกินนะใหญ่กว่าหน้าอีก วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันวาเลนไทน์ก็กินของหวานก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ถือซะว่าเป็นวันอังคารก็กินของหวานอีก ถ้าเราจะตั้งใจลดน้ำหนักอะตูว่าคุมอาหารอย่างเดียวไม่พอต้องมีอาหารเสริมด้วยช่วยกันไปนะคะ vidafibermix ค่ะตัวนี้คือตูนเคยกินให้เห็นในหลายๆคลิปแล้วแล้วก็ไม่ได้กินแค่ตัวนี้ด้วยกินตัวคอลลาเจนของเขากินตัวกลูต้าของเขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตูนอะอยากแนะนำให้ทุกคนหันมาดูแลเตง feel ตูนอะไรงี้กล่องนี้ตูนซื้อมานะคะมันจะมีทั้งหมดสิบสองกล่องซึ่งหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเราน่าจะกินได้ เราควรกินตอนก่อนนอนจะดีที่สุดนี่ เทไปเลยหมดซอง แล้วก็เทน้ำเปล่าลงไป ชู กินง่ายมากไม่มีกลิ่นเขียวของผักผลไม้เลยเพราะว่าตูรู้สึกว่ามันหอมซะมากกว่าเหมือนแบบ feel ลูกอมสุกัสอะไรเงี้ยหวานหวาน หมดแล้วในหนึ่งแก้วนะคะเดี๋ยวเราจะกินตัวนี้ทั้งหนึ่งอาทิตย์เลยเพราะว่ามันจะได้แบบเห็นผลชัดเจนว่าเราจะน้ำหนักลงจริงไหมทุกคนตูนชอบนะเพราะว่าสารสกัดทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแบบมาจากญี่ปุ่นโดยแบบเราเป็นสาว pre-order อยู่แล้วเราชอบของนอกอยู่แล้วใช่ปะแล้วมันหาซื้อง่ายในไทยในเซเว่นบูธวสันอะไรเงี้ยก็มีอีกอย่างนะมันไม่ใช่แค่ในเรื่องของการลดความอ้วนมันเป็นการดูแลตัวเองไปในตัวด้วยทุกคนในเรื่องของสุขภาพซึ่งถ้าเราขับถ่ายดีผิวของเราก็ดีหน้าของเราก็ใสอารมณ์ของเราก็ดีค่ะเจ็ดวันนี้ดูกันว่ามันจะสุดเหวี่ยงขนาดไหนกับการกิน <laughs> ไม่กลัวแล้วจะกินให้หมดแหละ Morning ค่ะมื้อเช้าของเราวันนี้เป็นแกงหอยใบชะพูกับไข่ต้มหนึ่งลูกแล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่จากเซเว่นหนึ่งกล่อง สุดท้ายก็กินไม่หมดตามเคยกระเพาะมดกระเพาะอะไรพอมันฝึกเป็นคนกินน้อยทุกคนมันก็เลยแบบกินน้อยไปเป็นปริยายเลยแบบอิ่มไวกินน้ำเยอะเดี๋ยวก็อิ่มก็ดีนะตูนทำมาได้ประมาณเดือนหนึ่งละเอวนางแบบศูนย์ ตอนเย็นนะคะปิ้งย่างอีกแล้ว ตูนก็ยังคงบอกกับทุกคนอยู่ดีว่าการกินปิ้งย่างตอนเย็นมันจะไม่รู้สึกผิดเท่ากับการกินข้าวเพราะว่าเนื้อมันเป็นโปรตีนใช่ไหมร้านนี้อร่อยมากกับร้านกิวหมานะคะมากินกับพี่โซพี่โซ say hi สองคนเป็นเพื่อนกันนะคะไม่ใช่ผัวนะคะโสดค่ะจีบได้ ทุกคนเนื้อแบบจุยซี่มารุอีเวอร์ อืม อร่อยอร่อย ลิ้นวัวหมักงา อืม อืม สวยเวอร์ ปากบอกไม่กินของหวานอีดอก มาจ่อกินไม่คือกินพอกินปิ้งย่างอ่ะมันต้องมีของหวานล้างปากอ่ะขอสองคำแล้วกันไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอกเนาะ คัสตาร์ดราดแบบน้ำตาลเชื่อมคาราเมล สองคำสองคำพอสองคำสองคำ พอโอเค จบสำหรับค่ำคืนนี้ วันที่สองค่ะก่อนนอนอย่าลืมกิน vidafibermix ชงเสร็จแล้ว กินเลยนะ วันนี้มีบินไปสมุยนะคะทุกคนแล้วก็นั่งอยู่ที่สนามบินตอนนี้มื้อเช้าของเราก็คือเป็นประมาณบ่ายสองเพื่อนนั่งกิน <laughs> ขนมปังรออยู่แล้วฉันลดแป้งลดน้ำตาล
นี่ไม่ใช่แป้งนี่ไม่ใช่น้ำตาล
อะไรเป็นไร
โปรตีนเกษตร
จริงๆนะเห็นแล้วมันน่ากินอ่ะ
อืม
ไข่แดงเน้นๆอ่ะ
ยังไงยังไงนั้นเน้น
ฉันอยากถามความรู้สึกในขณะที่แกกินแล้วมีความสุขกับฉันนะต้องนั่งอดนั่งอยากอ่ะแกรู้สึกไง
สมหน้า อยากกินก็กินทำมาจากตัวแม่
เอางี้เป็นกำลังใจให้ฉันหน่อยฉันลดความอ้วน
เธอเคยผ่านจุดนี้มาก่อนสู้ๆทำได้แน่นอน ไปติ้ง ไปติ้ง
อ่ะกินเลยกินเลยเช้านี้ตูนเลือกเป็นไก่บอนชอนนะคะเพราะว่าโปรตีนเท่านั้นอย่างที่บอกไปก็คือส่วนข้าวอะไรเงี้ยก็ให้เอแคร์มันกินผ่านไปแป๊บเดียวเหลือชิ้นหนึ่งให้กูกิน ถามจริงนะ
แกหยิกแขนให้ฉันกินเมื่อกี้นี้
แย่งแกกินหมดเลยเหรอ
มันเอาทุกอย่างไปจากหนู หนูยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
กูเป็นลูกมึงเหรอมึงเหมือนกูแย่งฮอร์โมนมาทั้งตัว กูมาเหรอ
เอาทุกอย่างไปจากกูความสุขของกูชีวิต
กระดูกจะอยู่ในถาดแกค่ะของฉันมีอยู่แค่นี้
มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ข้างใครอ่ะอันนี้คือเขตฉัน
นี่คือเขตฉันค่ะ
อ่ะก็เขตก็เขตก็เขตนี่ไง
แกค่ะ
ไม่ใช่อันนี้อันนี้เขต
แกฟังนะถาดคือของแกคือเขตแก
ฟังนะ
ไม่ใช่ค่ะของฉันคือกล่องเดียวค่ะอย่ามาโกหกอย่ามานี่อย่ามาบูลลี่
นะคะตลับเมตร
ของแกคืออันนี้ค่ะ
อันมึงดันทำไมคะดันก็เข้าเขตกูสิ
ก็ของแก
แล้วมันอยู่ตรงนี้ค่ะ
ของแก
ของกูอย่างนี้
สรุปง่ายๆแหละมันแค่นี้ค่ะ
ไม่มีค่ะอะไรตรงนี้ของใครส่วนกลาง
ของผีมั้ง มาเองมั้ง
มึงสิ
เสกเสกเป็นได้มึงไม่ใช่หรอกเสกก็มา
สิดอกโง่
君の虜になってしまえばきっと
สิกูเฮ้ยอันนี้ของเขตกู
แล้ว
เขตกู
เอาเขตมึงเขตกูไง มึงเลือกตั้งเขตไหนเนี่ย เลือกเขตนี้
อ้าว
กูก็ไม่ได้
เราแย่งไปหมดเลยเหรอ
จบ มื้อเช้าของกู
โอ้โหมื้อเช้า ฝรั่งใหญ่มื้อเช้ากินไก่
ต้องมาถ่ายเลยโมโหอยู่หงุดหงิดหงุดหงิดหงุดหงิด
โก๊ะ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 
โตเสร็จยังอุ้ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เดี๋ยวแล้วอยู่ข้าว
มึง กูลืมซื้อของอ่ะที่สมุยมีวัตสันปะ
มีน่าเซ็นทรัลมั้ง
พาไปด้วย
อืมเรื่องอะไรสระผม ยาสระผม
ไม่ไม่สระไม่ไม่ไม่ชอบสระผม
ก็ซื้อด้วยครับ ถ้าไปถึงส
ผมมึงค่ะ
ฮะ
จะพาไปกินอะไร
อะไรอะไรอร่อยช่ำๆ
เอาช่ำๆเลยเพราะท่านที่นี่มีวัตสันก็ไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้ว
ทำไมวัตสันมีอะไรวะอยากรู้
มีผีไงดอก พี่นะว่าการกินข้าวให้ครบแบบสามมื้อสำคัญปะ
สุดๆฉันเป็นคนต้องกินข้าวฉันเป็นคนกินข้าวเช้ากลางวันแล้วก็เย็น
แต่หล่อนเป็นคนออกกำลังกายไง
เคยมีลูกค้าครั้งหนึ่งบอกว่าแม่คุณนัทออกอีเวนต์ตอนเที่ยงตรง ให้สิบล้าน ฉันบอกว่าอ้าวฉันไม่ได้กินข้าวเที่ยงสิให้เราจะเลือกอะไร ฉันเป็นคนต้องกินข้าวฉันเป็นคนกินข้าวเช้ากลางวันแล้วก็เย็น เรื่องงานสี แล้วค่อยไปแดกข้าวทีหลัง ไม่แต่มันต้องกินข้าวข้าวเช้าฉันกิน
เพราะว่ามันจะได้เป็นเลี้ยงสมองเหรอ คือหนูไม่ค่อยกินไงบอกหนูได้หนูโง่ นิดเดียวครับ
กินไปเถอะ นี่เหมือนกูกำลังจะขายมึงเลยอะ
พอแล้ว
คือมึงมึงไม่ยอมกินแป้งแล้วกูกินแป้งแล้วแบบตูนไม่ต้องห่วงเพราะเรามีตัวนี้ไง นี่เห็นไหมมาอีกแล้ว
อุ้ยนะอีซ่า
แต่ต้องบอกในกลุ่มอ่ะคนที่กินน้อยที่สุดในกลุ่มเราสี่คนนะก็คือน้องตูน
อุ้ยแต่อ้วนสุดเลยนะ
ไม่นะไม่นะไม่นะ
ทำไม
เพราะฉะนั้นน่ะอีนัทกินเยอะที่สุด
เยอะกว่าเอแคร์
แต่แล้วก็ไม่ถ่ายด้วยก็เลยงงว่ามันหายไปไหนวะ
แปลก
ๆว่ามิติลี้ลับปะ แต่เพราะมันมีแบบ
ท้องจะแตกละ โอ้ยท้องจะแตก พี่คนนี้นะคะก็คือเติมตลอดเวลา เติมน้ำเติมตลอดเวลาบริการดีมากเขาให้เหตุผลว่าแบบกลัวไม่กลับมาอีก เด็ดเด็ด
เด็ด เด็ด สนุกอ่ะ
เติมอีกแล้ว เดี๋ยวเติมแล้ว Good night
ง่วง ไฟ
จะนอนแล้วแต่ว่าไม่ลืมนะคะวันนี้คือดีใจมากที่สมุยมีไฟเบอร์มิกซ์ขายไปตามหาซื้อกับกะทิมาเราชงเสร็จแล้วก็กินกันไปเลย ร้อนๆครับ เราจะลองมาเดินตลาดที่สมุยกันว่าแบบใช่ตลาดง่ายๆเลยนะคะทุกคน local เลยถนนคนสวยเดิน
ถนนคนเดินแบบ feel สวย
ตอนนี้คือมันของมันละลานตาจนเราเลือกไม่ถูก
จริงมาแล้วก็อยากกิน
ก็เอาสิ ไม้เท่าไหร่แม่
ไม้ละคนละครึ่งไม่รู้ไม้ละ ไม้ละสิบแปด สิบแปดบาท
อ๋อสิบบาท
อ๋อ สิบแปดมาจาก
ซื้อซื้อสิบแปด
สิบบาทนี่ถือว่าแพงไหม
ไม่แพงก็ทั่วทั่ว
โอ้โห มึงหยิบเยอะไปปะ
ใช่ฉันนี่แบบไม่นับ
อันนี้คือกูไม่ได้กินด้วยนะ
แกหม่าล่ามันมันคำโอมากาเสะหนึ่งคำคืนนี้
ฉันไม้เดียวฉันก็ถึงแล้วในขณะที่ฉันกินน้ำเพื่อสุขภาพ
ฉันก็กินเพื่อสุขภาพฉันกินน้ำบวย สุขภาพด้วย
ขอน้ำบวยหน่อยพี่เอาเม็ดบวย กับข้าวมื้อเย็นวันนี้นะคะ หลากหลายมากเพราะเราไปเดินตลาดนัดมากะทิใช่ไหม ไส้กรอกอีสานค่ะ อร่อยมากเกี๊ยวขิงดอง พริก อืมแซ่บ ฉันกินแบบรวมๆตอนเนี้ยซื้อเนื้อปิ้งแบบว่า ไก่ปิ้งมา <laughs> ดูดิดูจานข้าวตอนนี้
ง่วงก็นอนค่ะ
ตื่นมาลืมว่า ลืมกินวีดา ไปพรุ่งนี้
อืม
ก็จะได้นอนหลับสบาย กินเหมือนกินเหล้าเลย เหี้ย โสดจีบได้กำลังจะสวย ฟันดี เนื้อเปื่อยไรคือว่าร้าน
ลวกจิ้มเอาเนื้อเปื่อยลวกจิ้ม
อันนี้คนสมุยแล้วคอมเมนต์กูมาเลยนะว่าให้มาที่นี่ถ้าเกิดชอบกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
น้ำตกก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกนะฮะกับร้านก๋วยเตี๋ยวคุณพ่อ น่ากินมากกะทิ
อันนี้เส้นเล็กไม่ใส่เนื้อสดจ้า
จ้า
อันนี้ลวกจิ้มเนื้อเปื่อยอย่างเดียวค่ะ
มึงสั่งเหรอ
ใช่
มาละมาละก๋วยเตี๋ยวเราตูนเป็นคนกินก๋วยเตี๋ยวต้องใส่น้ำแข็งนะ บอกไว้ก่อน มันร้อนไม่ชอบ
ร้อนก็เป่าดิจะใส่น้ำแข็งไปทำไมอ่ะ
ให้มันเย็นไง
ฉันกลัวรสชาติมันเปลี่ยนก็เลย
น้ำแข็งมาจากอะไร
น้
น้ำก๋วยเตี๋ยวมีอะไร น้ำซุปเหมือนกัน น่ากินมากคือเครื่องเยอะมากอ่ะ
ำอร่อยมาก
โอ้ยน่ากะทิอ่ะอร่อยมาก สุดๆถ้าเทียบกับที่เชียงใหม่
เชียงใหม่
เฮียดิ
แต่อันนี้อร่อยมากเหมือนกัน
อืม ไม่เหม็นเลยหอมมาก
อืม
เหมือนวุ้น
อืม
นี่ทุกคน เส้นเนื้อ อร่อย น้องสบาย รสชาติดีเอ็นแบบยุยยุยเหมือนจะมีแต่แบบ ตรงนี้มันจะใสมากแล้วมันจะเหมือนวุ้นนะทุกคนเข้าใจฟิลปะ เหมือนเกิดใหม่ เอาจริงป้าใครมาสมุยอะอยากแนะนำก๋วยเตี๋ยวร้านนี้จริงๆแล้วก็ขอบคุณน้องที่แนะนำมาหมด หมด หมด อิ่มมากอร่อยมากแบบไม่ได้กินหมดชามอย่างเงี้ยมันเป็นอาทิตย์แล้ว
เออ
เพราะแบบว่าไม่ค่อยเจอของถูกปาก
อ่าแต่ว่าวันนี้
มันแพ้ก็เลยกินให้หมด
ไม่แพ้
อร่อยอร่อยมากกะทิ ทำดีดี กะทิทำดีดี <laughs> ไป drink กันมานะคะ แต่ว่าตูนไม่ได้ดื่มเยอะ มอมมีกะทิตลกมาก เพราะฉะนั้นคืนนี้เราก็กินวีด้าไฟเบอร์มิกได้
ตูกินอะไรกินเหล้าเหรอ
แล้วเราก็ลืมสั่งผัดพริกแกงมันเป็นพริกแกงใต้คือตอนคือเด็กๆอ่ะเราก็กินแต่พริกแกงแดงอะไรอย่างงี้ใช่ปะนี่มันสมุยไงจะมาพริกแกงแดงอย่างล่า น่ากินมากเลยเธอ
แม่
เดี๋ยวที่สั่งอีกจานเนาะ
เอาแบบพริกแกงแบบเนี้ย
เอาแบบเนี้ยเลยอ่ะ
ไม่ใส่ของถั่วฝักยาว
คือกินมันมาลองชิมเมื่อกี้แล้วมันอร่อยไงติดใจ
ใช่
จาน
นี่มา ขอคุณแม่แบบว่าใส่เป็นกับกินนี่อ่ะ
แต่เป็นกับแบบสำหรับจาน
ใช่เราจะ
ไม่เอาไม่กินแล้ว
สั่งมาให้กินด้วยไม่กิน
ไม่กินแล้ว
กลัวไม่รี่
จะไปกลัวอะไรล่ะฮะฉันมีตัวช่วยเลิศๆค่ะฉันไม่เคยกลัวอยู่แล้วเรื่องลิลลี่อย่างเงี้ยแต่ฉันอิ่มแล้วแล้วหนูก็หิวหนูก็กินเถอะ
อืมอ๋อมีอะไรไม่บอกเคล็ดลับเคล็ดลับ
เคล็ดลับดีๆวีด้าไฟเบอร์มิกซ์
ก็ว่าอยู่เห็นตอนคืนชอบแอบกินอะไรไม่รู้กุ๊กกุ๊ก
จะนอนแล้วทุกคน กินให้ครบเจ็ดวันวันที่หกค่ะ กินวีด้ามาห้าวันละวันนี้เข้าวันที่หกทุกคนตูรู้สึกว่าท้องไส้มันโอเคมากเลยแล้วก็อึเนี่ยไม่เหม็นด้วยมารอดูกันว่า challenge การลดน้ำหนักของอ้วนของเรามันจะปังไหม มีจริงไหม Good morning from Samui ค่ะ
Good morning ค่ะ Good morning
คือหวีกลับหมดแล้วเดี๋ยวจะมีคลิปแยกว่าตูนเที่ยวสมุยอะไรไงต่อแต่ว่าพี่หวีกลับวันนี้
เสียดายมากอยากอยู่
แกตกเครื่อง
ฉันตกเครื่องฉันต้องบินกลับทีหลัง
วันนี้เรามาอยู่กับเมนูที่แบบว่า
ไก่หนึ่งตัว
ไก่ยำอเบาแซ่บ
ต้องบอกว่าแซ่บๆนัวๆแบบอเบาแซ่บอ่ะ
อเบาแซ่บอุ้ยแก ก็ปล่อยใจแกกินเค็มกินอะไรกินไปเถอะกินไปเลยกินแบบปล่อยใจเนาะ
กินได้
เพราะเราติดแซ่บ
เพราะเรามีไฟเบอร์มิกซ์แล้วเราสามารถกินได้เลยนี่ ไม่ใช่มะเขือเทศนะคะ
อะไรคะ
ไข่แดงเค็มค่ะ
โอ้ย กินได้เลยแบบไม่ต้องกลัวล้วนแอะ อ๋อ อ๋อ สุดท้ายของ ของ vlog นี้ฮะมื้อสุดท้ายของ vlog นี้คือจบด้วยที่ร้านส้มตำปะเปียะป๊อกป๊อก
พ่อ
อ๋อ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 มึงแหนม ยำแหนม
We are YouTuber.
อืม กูคนเดียว
พูดไปเลย I am not him, not him, not him.
Him what? Fuck. You have to say me her. เหี้ยปลาร้าหน่วมมากตอนนี้อีดอก มึงเขาไม่เห็นอร่อยสัตว์ อร่อยมากอันเนี้ย กินให้หมดนะ
เอามาหกชั่วโมงแล้วยังไม่หายร้อนเลย อีดอก
มึงนะ
ลิ้นกูเป็นลิ้นจระเข้แล้วเนี่ย
กลัว
จากวังหินใช่ไหม
กูทำไมเนี่ย
อ่ะน้องรู้จักวัง
ตีแรงจัง
ไม่ลง
น้องรู้จักวังหิน
กินไม่ลงละ
ลิ้นจุยคู่
รอดมาถึงวันสุดท้ายของการทำ challenge กินเจ็ดวันของกูแล้วเป็นการถ่ายที่ยากมากนะทุกคน เพราะว่า เราต้องคอยประคองฟูดประคองอะไรตลอดแต่ว่าสิ่งที่ไม่ยากเลยคือการกิน vidafibermix วันนี้จะกินซองสุดท้ายของ challenge นี้แล้วพรุ่งนี้เราก็จะไป ชั่งน้ำหนักกันว่ามันลดจริงไหมแต่ ทุกคนคงเห็นนะว่าตูนกินตามใจปากมากช่วงแรกๆก็เออควบคุมอยู่หลังๆคือไม่ไหวละรู้ว่าเรามีตัวช่วยแล้วก็เออกินไปเรื่อยไปเปื่อยแล้วนะตูนรู้สึกว่ามันโอเคขึ้นนะรู้สึกตัวเบาขึ้นไม่บางคนคือมีปัญหาเรื่องการถ่ายยากมากๆนะกินตูนเป็นคนกินเนื้อเยอะมากมากกว่าแบบผักหรือผลไม้อีกพอมีอันนี้มาช่วยอ่ะก็ดีขึ้นมากเลยอาหารเสริมพวกที่แบบไฟเบอร์อะไรเงี้ยบางตัวมันก็กินยากมากนะมันแบบเหม็นเขียวมากๆอ่ะยอมรับเลยว่าอันเนี้ยง่ายจริง จะบอกว่าตูนกล้ากินตัวนี้นะคะเพราะว่าเขาเป็นไฟเบอร์ธรรมชาติที่ส่งตรงพรีเมียมจากญี่ปุ่นเลยคือใครที่ควบคุมน้ำหนักอยู่หรือว่าดูแลรูปร่างอะไรเงี้ยเขาจะช่วยในเรื่องของการดูดซึมไขมันไขมันเสียๆจากพวกเนื้อสัตว์หรือมันสัตว์อะไรเงี้ยได้ดีมากช่วยให้อยู่ท้องอิ่มเร็วด้วยแล้วก็ไม่ค่อยหิวระหว่างมื้อคือกินตอนดึกเนี่ยใครที่หิวอ่ะดีเลยค่ะทุกคนเขาจะช่วยขับสารพิษกระตุ้นการขับถ่ายแล้วก็ขจัดของเสียออกจากร่างกายได้อย่างดีมากอ๋อที่สำคัญไม่มีส่วนผสมของยาลดความอ้วนยาถ่ายและตอนถ่ายเนี่ยไม่ปวดท้องบิดเลยคืออาหารเสริมพวกนี้บางตัวคือตอนเช้าอ่ะปวดท้องบิดมากและกระปิบกระปอยไม่ได้อึแบบทั้งวันทีเดียวเสร็จมันจะแบบค่อยๆค่อยๆไปทั้งวันอันนั้นน่ารำคาญไม่ลดสามารถทานได้ทุกวันเลยค่ะปลอดภัยอีกอย่างนะแคลอรี่ต่ำมากทานไปก็ไม่อ้วนปะเพราะมันก็ช่วยลดอยู่แล้วทุกคนถ้าใครอยากลองนะคะกล่องเล็กสี่ซองราคาเก้าสิบเก้าบาทมีขายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ค่ะส่วนกล่องใหญ่ราคาสองร้อยแปดสิบห้าบาทนะคะมีขายที่วัตสันและเขาก็มีขายที่บูธด้วยค่ะกล่องใหญ่มีทั้งหมดสิบสองซองพรุ่งนี้เรากลับกรุงเทพแล้วเดี๋ยวเราไปชั่งที่ชั่งน้ำหนักตัวเดิมหน้า Family Mart รอดูว่ามันจะลดไปกี่โลแต่ตอนนี้แบบใจนางแบบมันมาละ inner มันมีละพร้อม มาแล้วทุกคนวันสุดท้ายที่เราจะมาชั่งน้ำหนักกันอีกรอบหนึ่งมีเหรียญปะ
มี
ตื่นเต้นอะ รอบที่แล้วเท่าไหร่อะหกสิบเก้าจุดหนึ่ง
เออ
ไม่แต่ต้องบอกว่าถ้ามองจากภายนอกตอนนี้ตูรู้สึกว่าหน้าท้องตูนะมันยุบไปยุบลงไปเยอะมากแต่เมื่อก่อนมันจะแบบ
ป่อง
เออแล้วเราก็มั่นใจพอเรามาสมุยอะเรากินทุกวันอะแล้วเรามั่นใจใส่บิกินี่อะ
เออ
ใส่บิกินี่ขับรถไปนู่นมานี่มั่นใจอยู่แล้วตามมาค่ะหกสิบเก้าจุดหนึ่งนะ
เป็นไง
หกสิบห้าจุดห้า
หายไปกี่กิโล
สี่
สี่ได้
ทำได้จริง ใช่ปะไม่เคยมีน้ำหนักหกสิบห้า มา สามสี่ ปีแล้วเพราะมันจะอยู่หกเก้า เจ็ดสิบประมาณเนี้ยแล้วถ้าพี่กินไปเรื่อยๆใช้ชีวิตแบบนี้ไปเรื่อย
ๆเหลือหนึ่งกิโล
เฮ้ยทำได้อ่ะตูคิดว่าน่าจะลงแบบจะต้องแบบคีปอะไรแบบนี้ต่อต่อไปเอาจริงๆนะถ้าไม่มี vidafibermix มาช่วยอ่ะคงลดไม่ได้ขนาดเนี้ยมันไม่ใช่แค่ในเรื่องของการลดความอ้วนเท่านั้นนะคะทุกคนมันทำให้สุขภาพของเราอ่ะดียิ่งขึ้นมากๆด้วยนะคะยังไงก็ไปหาซื้อกันได้ตามที่ตูนเคยบอกไว้นะครับใครชอบคลิปกินอะไรแบบนี้อีกคอมเมนต์กันมานะคะแล้วก็อยากให้ตูนทำอะไรอีกกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเดี๋ยวขอไปอวดหุ่นสวยให้กับชาวกทมรับรู้ก่อนว่าฉันผอมลงแล้วคืนนี้ต้องมีแฟนสักคนแล้วนะ เพราะว่ามัน slender ขนาดเนี้ย
ใช่แต่ไม่มีก็ไม่ผิดนะเราสามารถหว่านเสน่ห์ให้ทุกคนได้อย่าอย่าอยู่ที่คนเดียว
แกจะมาสอนฉันได้ไงแกมีแฟน
อ้าวโอเค
โง่ จบ
I will get my drink on tonight. I'ma get If you're not in the mood right now, then it don't kill my my vibe. Take it to the